สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้เราจะมาฝึก dry fire กัน ครับสำหรับการ dry fire นะครับ หมายถึงการฝึกยิงปืนโดยการซ้อมแห้งครับ ก็คือเราจะยิงปืนโดยที่ไม่ใช้กระสุนนะครับ ซึ่งข้อดีของการ dry fire เนี่ย คือเราสามารถฝึกซ้อมได้ง่ายนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกไปที่สนามนะครับ เพียงแค่ที่บ้านเราเนี่ยมีพื้นที่ว่างๆ มีกำแพงว่างๆ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถฝึกซ้อม dry fire ได้แล้ว อย่างเช่นผมนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยก็มีพื้นที่ว่างๆแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะเอาเป้าคนนะครับ มาติดบริเวณกำแพงแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นเป้าซ้อมนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แนะนำให้ท่านผู้ชมดูพื้นที่ให้ดีนะครับ ว่าพื้นที่ด้านหลังเป้าเนี่ยปลอดภัยไหม ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ มีปืนลั่นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจขึ้นมานะครับ เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในกรณีที่อาจจะมีกระสุนตกค้างอยู่ใน ปืนนะครับ แล้วเกิดมัน ลั่นไกไปแล้วไปโดนสิ่งที่อยู่ด้านหลังเป้านะครับ ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ ตรงนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมระมัดระวังด้วยครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ไม่มีเป้า แบบนี้นะครับ คุณก็สามารถฝึกซ้อม dry fire ง่ายๆนะครับ โดยการ ใช้เพียงสติกเกอร์นะครับ หรือกระดาษชิ้นเล็กๆ อย่างของผมเนี่ย ผมใช้เป็น Post-it นะครับ ก็แค่เอา Post-it เนี่ยมาติดที่ กำแพง ในกรณีที่คุณ ไม่มี เป้านะครับ คุณก็สามารถเอาสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆเนี่ยติดที่กำแพงได้เลย เพื่อที่จะเป็น จุดเล็งของคุณในการ dry fire นะครับ ครับประโยชน์ของการ dry fire นะครับ มีมากมายนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ เช่น เป็นการที่เราเนี่ย ทำความคุ้นเคยกับร่างกายของตัวเราเองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืน ซองปืน เข็มขัด ให้เรามีความพร้อมที่จะไปใช้ในสนามจริงนะครับ เมื่อไปอยู่ในสนามจริงเนี่ยเราก็จะสามารถใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ร่างกายเราก็เหมือนกัน ร่างกายเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความคุ้นเคยนะครับ ในการยิงปืน ข้อต่อมานะครับ ก็จะเป็นการปรับท่ายิงของเรานะครับ ว่าท่ายิงของเราเนี่ยถูกต้องตามที่ควรจะเป็นหรือไม่นะครับ อย่างเช่นบางครั้งเนี่ย ที่เราไปลงสนามเนี่ยมันมีภาวะหลายอย่างที่แทรกเข้ามานะครับ อย่างเช่นความตื่นเต้น หรือว่าเราอาจจะเขินอายคนรอบข้างนะครับ ที่มายิงปืนแล้วก็อยู่บริเวณรอบๆตัวเราเนี่ย มันก็จะเกิดความตื่นเต้นตกใจได้นะครับทำให้ท่าทางเนี่ยมันไม่เป็นแบบที่มันควรจะเป็นนะครับ แต่ถ้าเรามีการฝึก dry fire บ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันเป็นไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ร่างกายเราเนี่ยก็จะจำ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาสมาธิของเราเนี่ยไปจดจ่อที่ร่างกายเลยครับเราสามารถเพ่งสมาธิไปที่การยิงปืนได้อย่างเต็มที่มากขึ้นครับ ข้อต่อมาก็คือการจัดภาพเล็งและการจัดศูนย์ครับ การจัดภาพเล็งและการจัดศูนย์ให้เร็วนะครับมันสามารถทำได้ด้วยการฝึกซ้อมบ่อยๆครับ การที่เราฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ ข้อมือเราเนี่ยจดจำไว้แล้วว่าระดับที่เราชักปืนมาเนี่ย มันเป็น ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเพียงเราขยับ นิดเดียวนะครับศูนย์เนี่ยมันก็จะเข้าที่แล้วนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ฝึกมามากพอนะครับพอเราชักปืนมาเนี่ย บางครั้งเนี่ยปืนมันจะห่างจากจุดที่ เราตั้งใจจะเล็งไปเนี่ยเยอะครับมันทำให้เราเนี่ย จะต้องขยับ เบียดศูนย์มาให้มันศูนย์หน้ามันอยู่กึ่งกลางศูนย์หลังเนี่ยพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเรามีการฝึกบ่อยๆนะครับ พอเราชักมาเนี่ยปุ๊บ ศูนย์หน้ากับศูนย์หลังเนี่ยมันก็จะอยู่พอดีกันเลยครับถ้าเราฝึกมากพอเกิดความชำนาญมากพอนะครับ ครับเรามาเริ่ม dry fire กันเลยดีกว่าครับ ในขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็น drill ง่ายๆนะครับเป็นการฝึกง่ายๆนะครับก็คือการ ชักปืนออกจากซองนะครับ และชี้ไปที่เป้านะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมก็จะมีจังหวะ ในการชักปืนที่จะแนะนำดังนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเตรียมพร้อมนะครับให้เรายืนแบบ เท้าซ้ายนำเท้าหน้าประมาณครึ่งก้าวนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับ เป็นท่าที่เตรียมพร้อมในการยิงปืนนะครับ ต่อมานะครับ แบ่งการปฏิบัติเนี่ยออกเป็นจังหวะนะครับ เดี๋ยวให้ดูจังหวะที่1นะครับ จังหวะที่1นะครับ ให้เรานำมือซ้ายนะครับมาจับที่บริเวณหน้าอกนะครับแล้วนำมือขวาเนี่ย จับไปที่ด้ามปืนนะครับเป็นจังหวะที่1นะครับ จังหวะที่2นะครับ ชักปืนออกจากซองนะครับนิ้วยังอยู่นอกกรงไกอยู่นะครับ แล้ว ปากกระบอกปืนนะครับจะต้องชี้ไปอยู่ด้านหน้าเสมอนะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่2นะครับ จังหวะที่3นะครับ นำมือมาประกบกันนะครับอยู่ในท่าของท่าจับปืนแบบ forward grip นะครับ ในจังหวะที่4นะครับก็ชี้ปืนไปด้านหน้า พร้อมกับจัดศูนย์นะครับ ในขั้นตอนการเก็บปืนนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือจังหวะที่1ลดปืนเข้ามาที่หน้าอกนะครับแนวปืนยังชี้อยู่ด้านหน้าอยู่นะครับในจังหวะนี้ เราก็ยังสามารถทำการยิงได้นะครับจังหวะที่2นะครับก็คือนำปืนกลับไปจ่อ ที่ซองปืนนะครับ จังหวะที่3นะครับ เอาปืนใส่ซองนะครับ จังหวะที่4นะครับก็ปล่อยมือลงนะครับลดมือลงพร้อมกับปล่อยมือออกจากด้ามปืนนะครับ เป็น4จังหวะนะครับลองทำดูนะครับ ผมจะทำแบบเปิดจังหวะไปเลยนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4เดี๋ยวลองมาเพิ่มความเร็วกันนะครับ ถ้าใครทำได้แล้วลองมาเพิ่มความเร็วกันดู แบ่งเป็นจังหวะมันจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วต่อไปพอเราทำเนี่ย เราก็เพิ่มความ smooth เข้าไป มาเริ่มกันเลยครับ ชักปืนนะครับ 1 2 3 4 เก็บปืนนะครับ 1 2 3 4 ประมาณนี้ครับ เมื่อฝึกจนชำนาญแล้วนะครับ ทีนี้เราไปลอง dry fire กับเป้ากันเลยครับ การ dry fire นะครับ ถ้าท่านใดมี ลูก dummy นะครับ ซึ่งเป็นลูกฝึกซ้อมเนี่ย ก็เอามาใช้ด้วยเนี่ยก็จะดีนะครับ เพราะว่าลูก dummy เนี่ยมันจะมีความที่ ตรงจานท้ายกระสุนเนี่ยจะเป็นยางนะครับ ก็จะช่วย save อุปกรณ์ภายในปืนนะครับ ไม่ให้เกิดการชำรุดสึกหรอได้นะครับ ก็ถ้ามีก็แนะนำให้ใช้ด้วยนะครับ ก็จัดท่าให้พร้อมนะครับ ขั้นต้นนะครับ ผมก็จะ ดึงสไลด์นะครับ เพื่อขึ้นนกปืนไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะสามารถยิงได้นะครับ ขึ้นสไลด์ไว้นะครับ เก็บปืนเข้าซองครับ พร้อม อึ๊บ จังหวะที่1นะครับ จังหวะที่2จังหวะที่3จังหวะที่4ลองจัดศูนย์นะครับลั่นไก ลั่นไกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเก็บปืนนะครับ จังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3จังหวะที่4ในขั้นตอนของการเก็บปืนนะครับ ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง รีบทำนะครับ ในจังหวะที่เราควรจะเร็วนะครับ คือจังหวะที่เราเนี่ยชักปืนขึ้นมาชี้นะครับ การที่เราเก็บปืนนั้นหมายความว่าภัยคุกคามเนี่ยมันได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราเก็บช้าๆได้นะครับ โดยกรณีที่ เป็นซองปืน แบบซองพกในนะครับ ถ้าท่านเก็บเร็วเกินไปเนี่ย มันอาจจะเกิดการลั่นได้นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่มีความชำนาญมากพอนะครับ ยิ่งถ้าเป็นซองปืนที่เป็นซองหนังหรือว่าเป็นซองอ่อนนะครับ ที่ไม่ใช่ซองโพลิเมอร์ซองไคเด็กนะครับ ก็มีโอกาสที่ท่านกระแทกปืนลงไปเร็วๆเนี่ย มันจะเกิดการลั่นได้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังในจุดนี้ด้วยครับเรามาซ้อมกันต่อนะครับ พร้อม อึ๊บ ทำซ้ำๆนะครับจนกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดการจดจำนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ ให้เราเนี่ยให้จังหวะตัวเองไปด้วยนะครับ อย่างถ้าเป็น บางท่านนะครับที่มี เครื่องจับเวลายิงปืนนะครับที่เรียกว่า Pro Timer นะครับก็จะมีเสียงปี๊บเป็นการให้สัญญาณนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเสียง ให้สัญญาณด้วยตัวเองก็ได้อย่างเช่นผมก็จะใช้คำว่าอึ๊บ เป็นการให้สัญญาณนะครับ อึ๊บ แล้วเราก็เพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อึ๊บ ในระหว่างที่เรา dry fire ไปเนี่ยเราก็ วิเคราะห์ไปด้วยว่าเราเนี่ยผิดพลาดในจุดไหนนะครับ จัดศูนย์ดีไหมชักปืนดีไหมท่ายืนดีหรือเปล่า การจัดภาพเล็งเนี่ยมันเข้าที่ไหม ก็วิเคราะห์ตัวเองไปในแต่ละจุดนะครับ ครับเนี่ยเก่งไปไหมแขน ท่าทางของแขนได้ไหมหัวไหล่นะครับแล้วก็ ลองวิเคราะห์ตามไปด้วยนะครับ ครับในการ dry fire นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยคิดตามในสิ่งที่ผมจะพากต่อไปเนี้ยลองคิดตามดูว่าเพื่อนๆเนี่ย ทำครบไหมนะครับเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองในการฝึกซ้อมด้วย อันนี้มันเป็นการฝึกซ้อมของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหาข้อผิดพลาดของตัวเราเองให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีโทรศัพท์นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยอัดวิดีโอในขณะที่เราเนี่ยฝึกซ้อม dry fire ไว้ด้วยนะครับการที่เรายิงปืนคนเดียวเนี่ย มันไม่รู้นะครับว่าจุดไหนเนี่ยที่เราผิดพลาดนะครับการที่เราอัดวิดีโอไว้มันก็จะเห็นตัวเราเองในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยแก้ไขปรับปรุงข้อผิดพลาดของเราได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำตามผมนะครับ จะให้สัญญาณนะครับ พร้อม อึ๊บ ถ้ายิงนะครับลองวิเคราะห์ดูว่าถ้ายิงเรา ได้ไหมมีตรงไหนผิดพลาดไหม ถ้าไม่ได้ก็ลองขยับนะครับ เป็นการ memory ให้ร่างกายจดจำไว้นะครับ ต่อไปนะครับการจัดศูนย์นะครับการจัดศูนย์เราเป็นไงได้ไหม ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป้า ลืมตาหรือหลับตา ฝึกมาแบบไหนนะครับก็ลองปรับดูนะครับลองทำดู ต่อไปนะครับ เดินไกลนะครับ ใช้นิ้วบริเวณไหนสัมผัสกับหน้าไกนะครับ เดินไก หายใจ จัดศูนย์ เดินไก จัดศูนย์ เดินไก จัดศูนย์ เดินไก ลอง วิเคราะห์หาข้อแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้การยิงปืนการ dry fire ของเราเนี่ย มีประสิทธิภาพมากนะครับ ซึ่งการ dry fire นะครับ เราอาจจะเริ่มจากง่ายๆนะครับ โดยการที่เราเนี่ย แค่ ชักปืนจากซองนะครับ ชี้เป้านะครับ กลับมา หรืออาจจะเพิ่มความ advance มากขึ้น ก็คือ ชักปืนจากซองนะครับ ดึงสไลด์ ชี้เป้านะครับ ลั่นไกกลับมา ครั้งหนึ่ง ปืน ดึงสไลด์ ลั่นไก กลับมา หรือ เราอาจจะฝึกซ้อม ร่วมกับแมกกาซีนนะครับ เป็นการซ้อมการเปลี่ยนแมกกาซีนไปในตัวนะครับ นี่นะครับ พร้อม ชี้เป้า ลั่นไก เปลี่ยนซองนะครับ ซองใหม่เข้ามา ปล่อยสไลด์ ต่อไป 2ในการ dry fire นะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มความ advance ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมี อะไรให้เราเนี่ยเล่นให้เราฝึกซ้อมเนี่ย มากมายนะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมใช้เป็นซอง พกนอกนะครับ เป็น Battle Belt แบบนี้นะครับ ในบางครั้งนะครับ ผมอาจจะไม่ใช้ซองนี้ก็ได้ ผมอาจจะใช้เป็นซอง คล้ายเด็กซองพกในแบบนี้นะครับ ครับก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่าการ dry fire เนี่ย มีความสำคัญมากนะครับ การที่เราจะยิงปืนดีได้เนี่ย หลักๆเลย คุณต้อง dry fire ถ้าคุณไม่ dry fire เนี่ย คุณจะเปลืองกระสุนพอสมควรเลยกว่าคุณจะยิงปืนเก่งเนี่ย การ dry fire เนี่ยมันไม่ต้องลงทุนอะไรเท่าไหร่นะครับ มันแทบจะไม่มีต้นทุนเลยใช่ไหมเรามีกระดาษแผ่นหนึ่งติดไว้ที่บริเวณกำแพงเนี่ย เราก็ซ้อมแห้ง ยิงทุกวันทุกวันนะครับ ฝีมือเราเนี่ยจะสามารถพัฒนาขึ้นมาได้มากเลย แถมไม่ต้องไปซื้อกระสุนไม่ต้องใช้กระสุนด้วยนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยยังอยู่ในกองทัพนะครับ ก็คือตอนที่ยังเป็นทหารอยู่นะครับ รุ่นพี่เนี่ย ให้ซ้อม dry fire นะครับบางทีก่อนนอนเนี่ยซ้อมเป็น100ครั้งนะครับ ในช่วงที่มีการแข่งขัน ชุดปฏิบัติการหน่วยทหารขนาดเล็ก หรือว่าชุดปฏิบัติการหน่วยทหารทรหดนะครับ ก็จะฝึกยิงปืนแบบนี้ปืนพกก่อนนอน ตอนนั้นก็จะใช้เป็น1911นะครับ เป็นตัวที่ของทัพบกครับของทหารม้าใช้กันนะครับ ก็จะเนี่ยครับ ขึ้นนกลั่นไกขึ้นนกลั่นไกซ้อมยิงกันอยู่อย่างเงี้ยครับ เป็นร้อยๆครั้งนะครับ วันหนึ่งเป็นร้อยๆครั้ง ก็มันช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นได้จริงๆนะครับ ทั้งเรื่องของการเดินไกล การจัดศูนย์ แล้วก็กำลังในการที่เราจะ ยกปืนขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ muscle memory นะครับ ก็จะจดจำท่าทางได้นะครับ พอเวลาที่เราไปทำจริงเนี่ย มันก็จะทำได้เร็วขึ้นทำได้ดีขึ้นนะครับ ยิ่งในการยิงปืนที่มีความกดดันเข้ามานะครับ อย่างเช่นการแข่งหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีเรื่องของความเหนื่อยสภาวะแวดล้อมต่างๆ เข้ามากดดันเรานะครับ การที่ร่างกายเราเนี่ยจดจำสิ่งต่างๆ พวกนี้ที่เราฝึกซ้อมทุกวันได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ปฏิบัติได้โดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาพะวงว่า จะต้องยกปืนยังไง ปืนจะลั่นใส่ขาไหม หรือต่อให้มันลั่นนะครับ มันก็จะไม่โดนเพื่อนที่อยู่ซ้ายขวาแน่นอนนะครับ ใช่ไหมก็ประมาณนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง 17 RTF ของเราด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Rolling slow past the shore, sun's on the scene. Palm trees swaying, we keep the chrome clean.